เฮ้ยเฮ้ยจึ๊กโอ้ยเอาแล้วได้แล้วครับ หืม มาแล้วมาแล้วปลานิล นะครับ นี่ครับสี่นิ้วครับปลานิลประมาณตัวแรก นี่ กระชังได้ลงน้ำแล้วบ่เฮ้ย กล่าวสวัสดี เอฟ ซี และผู้ใหญ่ในวงการนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยจะตั้มโครา ที ซี แอล Fishing นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ไม้อ่างห้วยหลวงนะครับ ใกล้ๆกับเขื่อนแม่กวงอุดมราชจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยังไงวันนี้ก็มาคอยติดตามชมกันครับว่าเราจะได้ ตัวหรือไม่นะครับหรือว่าจะปั๊มกลับบ้านนะครับทริปนี้ก็จะไปกลับนะครับมาเช้าเย็นกลับนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกด subscribe ให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงอุปกรณ์กันแล้วมาดูกันว่า เราจะได้ตัวมันขึ้นมาหรือไม่จะได้ตัวอะไรคอยติดตามชมกันครับไป ครับวันนี้อาหารหน้าดินนะครับก็เป็นลำบมนะครับ ของผมเองนะครับเครโมนะครับลำบมเด็ดเกกระจายนะครับ ส่วนสปิวนะครับก็เป็น ที ซี แอล สูตรเด็ดเกกระจายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ลงเหยื่อหน้าดินกันเลยแล้วก็ก็มาเล่นสปิวนะครับ บรรยากาศสดชื่น ครับตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงจะเกินนะครับ ก็ยังเงียบๆนะครับ ส่วนมากปลาที่ขึ้นฮือหันนี่ก็จะเป็นหมูปลาบึกนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปครับยาวๆ เอ้ย จึ๊กเอ้ยจึ๊กโอ้ยเอาแล้วได้แล้วครับ ได้แล้ว ปลาตัวแรกครับนี่ ไอ้ ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรก ปลาตัวแรก นี่ครับปลานิลครับปลานิลตัวแรกเลยปลาหมานปลาหมาน อ่า นะครับ นี่ครับสี่นิ้วครับปลานิลประมาณตัวแรก นี่ กระชังได้ลงน้ำแล้วบ่เฮ้ย มาแล้วมาแล้วปลานิล นี่ไง นี่ ตัว ตัวที่สองครับนี่ ครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วนะครับ ก็คงต้องอำลาจากหมายนี้ไปนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาแก้มือไหมครับ วันนี้ก็บอกปาล์มนะครับได้ปลานิลสองตัวนะครับ หน้าดินเงียบเลยนะครับ ปลานิลก็คือได้จากสปิวนะครับ อาหารที่ใจก็คือเหมือนเดิมครับ ที ซี แอล สูตรเด็ดกระจายนะครับ ก็ปลาบะค่อยเข้าครับ ปลาระแวงตัวนะครับ จะได้คลิปหน้าอาจจะมาที่หมายนี้ที่หมายเดิมนี่นะครับมาแก้มือใหม่ เปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับจะได้ก็ฝากติดตามด้วยครับ ก่อน จะจบคลิปนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี หน้าใหม่นะครับถ้าเข้ามาดูแล้ว ช่วยกด Subscribe ให้ช่อง ที ซี แอล Fishing ตัวนะครับ วันนี้ก็คงต้องลากันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ